สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกันอยู่หลายมื้อเนาะครับเนาะได้ลงแต่คลิป short เป็นคลิปสั้นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็ขออภัยหลายๆนะครับเนื่องจากว่ายุ่งยากอ่าปิดเทอมนะครับพี่น้องช่วงที่ปิดเทอมแต่ตอนนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะครับพาพี่น้องมาจัดจดจวดพี่น้องเอ้ยสีแดงจึ้งคืงอยู่นะครับผมมีเครื่องในพร้อมแซ่บๆจิ้มกับแจ่วขี้เพียนะครับผักเฮามียอดตูมฝรั่งงามๆนะครับช่วงเมื่อกี้ ฝนตกพี่น้องงามๆหอมๆเลยนะครับผมแล้วก็มีเอ่อหมากผักไส้บ่นะครับหมากผักไส้เอ่อลวกเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี บักแคนนะครับมะแขว่นมะแขว่นนี่แหละครับภาษากลางนะครับนี่ลองเอาบักแคนมากินกับลาบลองเบิ่งก่อนนะมันคือหอมดีแท้ นะครับผมแล้วก็มี <coughs> บักถั่วโอ้ยนั่นลืมอีกแล้วลืมบักพริกแล้วก็กระเทียมโทนดองอืมอ่ะบ่เป็นหยัง มาพี่น้องมา มาแซ่บนำกัน ช่วงนี้เพจก็ยังกู้คืนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อจักสิเป็นแนวใดแต่ว่าเราก็ต้องสู้ต่อไปครับ อืม กัดบักแคนครับ กัดไปเป็นพวง อืม อืม หอม ขึ้นดังเลย อืม หมากใหญ่ๆ ขมดี จิ้มแจ่วก่อนนะ แซ่บ สุดยอดพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆครับ อืม บักแคนนี่ บ้านผมเนาะ ส่วนมาก กินกับหมกหน่อไม้ แซ่บไหมพี่น้อง เข้ากันดี กินกับลาบกับข้าว อืม อื พี่น้อง ลาบ ร้อยยี่สิบบาท ถูกกว่านี้มีอีกบ่ ได้หลายพร้อม แบบว่าเป็นร้านในหมู่บ้านครับ บ่แม่นร้านในตลาด อืม ยามใดยามนั้นลืมแต่กระเทียม สุดยอด คำใหญ่ๆไปเลย อืม มันสิเป็นเด้าลิ้น เป็นชาลิ้น คือจั่งผักคาดนั่นล่ะครับ คล้ายๆกันเลย พี่น้องคนอีสานหลายๆคนอาจจะเคยกินอยู่ดอก ภาคเหนือก็น่าจะมีบ้างเนาะ หอมพี่น้อง หอมดี บ่แม่นได้น้อยๆเดะครับ จ้ำน้ำแจ่วเพิ่มความขมลงไปอีก อื้อหือ ช่วงนี้บ้านผมเริ่มมีหมอกเด้อพี่น้อง อู้ ตับ ตับหลายแรง ช่วงนี้ยังบ่ทันได้สร้างเพจใหม่เนื่องจากว่าผมรอ Facebook ตรวจสอบให้ อืม ขออภัยครับ ถ้าบ่ได้คืนค่อยจะสร้างจั่งซี้แหมครับ ก็เลยรอเบิ่งนี่ล่ะ จักสิจั่งใด หลายสัปดาห์อยู่ว่าซั้นครับ อืม อืม สุดยอด <coughs> ขนาดคุยแล้วครับยังไงพี่น้องเอ้ย ได้หลายครับ อืม อิ่มครับพี่น้องมัน บ่เบิดเลย แซ่บ คุ้ม นะครับ น้ำบานเฮานี่ ได้หลาย อืม กินเบิดประมาณ หกสิบบาทนี่แหละ <laughs> บ่ได้ถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม เอาไปเฮ็ดกินต่อได้ อุ่นได้นะครับ เฮ็ดสุก ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ